สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาสนุกค่ะกับนิยายกันต่อนะคะหลี่ชวนนั้นนะคะก็นอนพลิกกาย ยากจะข่มตาหลับตลอดทั้งคืน วาจาของหวังชินอินดังสะท้อนไปมาอยู่ข้างหูของนางไม่หยุด นางสงสัยว่าคำพูดของหวังชินอินเป็นความจริงหรือเป็นเรื่องหลอกลวง ความรักมั่นคงล้ำลึกของโจชียงมีไว้เพื่อครองความบริสุทธิ์เพื่อปกป้องหัวใจที่เฝ้ารอคอยตนจริงๆนะหรือ ความเย็นชาของเขามีไว้เพื่อคุ้มครองนางให้แคล้วคลาดปลอดภัยงั้นหรือ ดังนั้นพอชูเฟยถูกกักบริเวณ เขาถึงเริ่มมาทำดีกับตนเองอย่างเปิดเผยโจ่งแจ้งงั้นหรือ หรืออาจเป็นเพราะหวังชิงอินคิดจะชักนำให้นางนั้นหลงผิด ทำให้นางเข้าใจความคิดและจิตใจของเขาผิดไปอีกครั้งทำให้นางเกิดความหวังในตัวเขา ซึ่งมิอาจมีทางเป็นไปได้จริง พอความหวังกลายเป็นความผิดหวัง หวังชิงอินซึ่งยืนดูอยู่จากวงนอก ก็จะเยาะเย้ยเหยียดหยันนาง อย่างกำเริบเสบสารงั้นหรือ หลี่ฉวนนวดขมับ ศีรษะปวดแปบขึ้นมาเล็กน้อย คงเป็นเพราะนอนหลับไม่สนิทกระมัง นางหัวเราะเยาะตัวเองเล็กน้อย ได้ยินข่าวข่าวที่ยากจะเข้าใจเช่นนี้ผู้ใดจะหลับลงเล่า ถ้อยคำของหวังชิงอิน ลบล้างความเชื่อของนางโดยสมบูรณ์ ข่าวลือที่แพร่สะพัดออกไปภายนอก ว่าองค์ชายรองกับพระชายา รักใคร่กลมเกลียวเป็นเรื่องโกหกงั้นหรือ นางนึกว่าโจชียงคิดกับนางแค่พี่น้องเสียอีก นี่ก็เป็นเรื่องโกหกเช่นกันหรือ เป็นไปได้อย่างไร ในวังมีคนเยอะแยะมากมายเป็นประจักษ์พยานได้เมื่อครั้งกะโน้น แค่ฝ่าบาททรงแอบแย้มพรายว่าจะยกตนเองให้มั่นหมายกับองค์ชายรอง เขาก็โต้เถียงกับโจจิงยงในอุทยานหลวงอย่างกระฟัดกระเฟียด นางเองก็เห็นกับตาตนเองเช่นกัน เขาแสดงท่าทีเย็นชาเฉยเมยออกมาหลายครั้งหลายคราเพื่อปฏิเสธนาง ไม่มีลมไหนเลยจะมีคลื่นแต่ไหนแต่ไรมาข่าวลือไม่เคยเป็นเพียงแค่ข่าวลือ ในนั้นจะต้องสอดแทรกความเป็นจริงอยู่บ้างเล็กน้อย เขาคิดกับนาง ไม่มีทางเป็นอย่างที่หวังชิงอินกล่าวแน่ๆ แต่ว่าคนเราเมื่อความตายใกล้มาเยือน ย่อมพูดแต่สิ่งดีๆ หวังชิงอินเป็นสตรีที่เย่อหยิ่งหัวแข็งถึงเพียงนั้น ถ้าหากมิได้เจ็บปวดเคียดแค้นจนถึงขีดสุด แล้วจะยอมเปิดบาดแผลของตนเองออกมาต่อหน้านางได้อย่างไรกัน เวลาล่วงเลยผลผ่านไปหลายวัน ภายใต้ความวิตกกังวลของนาง หลี่ฉวนกัดกุ้มพะวงใจ นางเคาะหน้าผากเบาๆ ความสับสนขัดแย้งปั่นป่วนอยู่ในทรวง นางไม่รู้ว่าควรเชื่ออันใด ไม่ควรเชื่ออันใด ข้าจำได้ว่าเจ้าปรารถนาจะได้อยู่หมู่บ้านดอกเหมยแห่งนั้นอย่างสุดหัวใจ ครั้นเดินเข้าไปในห้องหนังสือ ก็เห็นหลี่ชวนกำลังถือหนังสือ นั่งเหม่อลอย โจชียงจึงส่งเสียงตัดบทความคิดของนาง วันนี้เขาอยากจะพูดคุย สนทนากับนางสักเล็กน้อย ใช่แล้ว หลี่ชวนตื่นขึ้นมาจากภวังค์ก่อนจะถอนหายใจเบาๆ เมื่อครั้งอยู่ที่ตำหนักเย็น ทุกๆวันพวกเราวางแผนกันว่าจะสร้างบ้านเช่นไร ที่ดินจะปลูกอะไร จะไปเรียนรู้การทำเกษตรกับใคร จะใช้ชีวิตอย่างเจริญรุ่งเรืองได้อย่างไร แผนการในตอนนั้นค่อยๆสำเร็จ กลายเป็นจริงทีละก้าวทีละก้าว เงินที่นางให้อูเหยียนนำไปมอบให้ ถึงมือหมิ่นหรงก็เริ่มสำลิดผลแล้ว ที่ดินที่ซื้อเอาไว้ก็เพิ่มขยายขึ้น จากสองหมู่ก็เป็นสิบห้าหมู่ บ้านก็สร้างได้กว้างใหญ่กว่าเดิม ทั้งยังมีลานหลังบ้านอันกว้างขวางอยู่อีกแห่งหนึ่ง สิ่งของที่พวกนางคุยกันเอาไว้ก่อนหน้านี้ ก็ค่อยๆถูกแต่งเติมเข้ามาทีละอย่าง ทีละอย่าง ในจดหมายที่หมิ่นหรงเขียนถึงนาง เต็มไปด้วยความคาดหวังที่มีต่ออนาคต แผนการเช่นไรหรือ เล่าให้ข้าฟังหน่อยสิ ตอนนั้นหมิ่นหรงบอกว่า บ้านมิต้องสร้างให้ใหญ่เกินไปนัก ทำลานบ้านให้กว้างๆสักหน่อย จากนั้นก็จ้างคนมาขุดบ่อเล็กๆ เติมน้ำลงไปให้เต็ม แล้วก็เลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดในนั้น ต่อไปก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีเนื้อให้กินแล้ว ข้าบอกว่าสตรีสองคนทำนาด้วยกันคงจะลำบากยากเข็นไปสักหน่อย มีสู้ปลูกต้นหม่อนแล้วก็เลี้ยงหนอนเอาไว้สาวไหมยังจะดีเสียกว่า นางก็เห็นด้วย ซ้ำยังบอกว่าสามารถปลูกพืชผลที่โตง่ายๆ เอาไว้จำนวนหนึ่งได้ พอผลสุกแล้ว พวกเราก็เก็บเอาไปเร่ขายตามท้องถนน เหมือนกับชาวสวน นางอยากตั้งเพิงเอาไว้เหนือล้าวไก่ ปลูกต้นบวบเอาไว้นิดหน่อย ข้าคิดว่าในเมื่อมีเพิงแล้ว มิสู้ปลูกองุ่นอีกสักสองต้นไปเลยเล่า พอองุ่นออกพวงเต็มที่ก็จะได้มีผลไม้สดๆเอาไว้กินได้ หากกินไม่หมดก็เอามาหมักเป็นสุรา จิบสุราขับขานโครงกร ในราตรีหนาวเหน็บยามเหมันตะฤดู เรียนอย่างพวกบัณฑิต เมื่อพูดไปเรื่อยๆ หลี่ชวนก็ปล่อยวางความคิดลง ลืมเลือนความว้าวุ่นใจที่หวังชิงอิ่นนำมาให้ไปเสียสนิท นางลืมดวงตาที่แพลวพลาวระยิบระยับคู่นั้น ด้านในเปี่ยมล้นไปด้วยรอยยิ้ม เล่ากับชีวิตเช่นนั้นไม่อยู่ตรงหน้านางแล้ว ฟังดูไม่เลวทีเดียว ไม่เลวอยู่แล้ว ต่อจากนั้นหลี่ฉวนก็เล่าเรื่องมิตรภาพของนางกับมินรงให้โจชียงฟัง เล่าว่าวันคืนในตำหนักเย็นช่างอ้างว้างเปล่าเปลี่ยวใจ นางอาศัยแค่ข่าวซุบซิบเล่าลือของหมินรง แล้วก็ภาพฝันที่มีต่ออนาคต ช่วยให้อดทนพ้นผ่านไปได้ นางเล่าว่าพวกนางตัดสินใจจะอุปการะเด็กสักคนสองคน ในภายภาคหน้าจะได้มีคนช่วยจัดพิธีศพให้พวกนาง ส่วนเด็กจะใช้แส้ตามใครนั้นก็ปล่อยให้พวกเขาตัดสินใจเอาเอง พวกนางอยากจะสร้างครอบครัวเล็กๆที่มีความสุข อย่างไม่มีสิ่งใดเทียบได้ ให้เด็กได้เติบใหญ่อย่างมีความสุข ส่วนผู้ใหญ่ก็แก่เฒ่าอย่างสุขเกษมเปรมปรี ไม่มีการแข่งแย่งชิงดี ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้ง ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมเพทุไบ ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายทว่าสุขใจ ชีวิตเช่นนั้นแม้แต่โจชียงเอง พอได้ยินก็เกิดความปรารถนาขึ้นในใจเช่นเดียวกัน แม้มิอาจใช้ชีวิตอย่างหรูหรา กินอาหารชั้นเลิศราคาแพง มีบ่าวไพร่ติดตามเป็นพรวน แต่ความเรียบง่ายทว่าอิ่มอกอิ่มใจ ก็คือสิ่งที่งดงามที่สุดในโลกล่า ท่านไม่ชอบชีวิตที่เหมือนกับอยู่ในดินแดน สุขาวดีเช่นนั้นหรือ ชอบสิ ตอนอยู่ในสนามรบ ข้าก็เคยคิดว่าพอสงครามสิ้นสุดลง ใต้ล่าสงบสุขแล้วข้าก็จะทิ้งชุดเกราะ กลับคืนสู่ผืนนา ลองใช้ชีวิตทำไร่ไถนาดู หลี่ชวนคิดในใจว่า ตอนนั้นสถานการณ์จะต้องเลวร้ายมากเป็นแน่ ถึงทำให้บุรุษที่มีปณิธาน มีความรับผิดชอบและมีอุดมการณ์ รับใช้ราชสำนัก หมดกำลังใจได้ถึงเพียงนี้ แค่เห็นแวบเดียว เขาก็อ่านความคิดของนางออกจึงเอ่ยว่า ยามสหายล้มตายต่อหน้าตนเองคนแล้วคนเล่า เมื่อความหวังที่รอคอยให้วันพรุ่งนี้มาถึง เป็นเพียงความฝันเฟือง ตอนนั้นเจ้าย่อมตระหนักได้เองว่า ชีวิตก็เป็นเพียงแค่หมอกควัน ด้วยเหตุนี้ในใจจึงพลันเกิดความเหนื่อยหน่ายอ่อนล้า อยากจะโยนเกียรติยศทั้งหมดทั้งมวลทิ้งไป แสวงหาไรนาสงบสงบสักผืนก็พอ อืม โลกนี้ไม่มีสิ่งใดควรค่าให้เดิมพันด้วยชีวิตหรอก เจ้าตระหนักเรื่องนี้ได้เมื่อใดหรือ ตอนอยู่ในตำหนักเย็น และตำหนักใน ที่นั่นก็คือสนามรบ สงครามระหว่างสตรีเปิดฉากขึ้นทุกวัน แม้กระทั่งเวลาพักผ่อนก็ยังไม่มี หากชนะก็จะได้รับเกียรติยศสูงส่ง เพิ่มพูนทบทวี หากพ่ายแพ้แล้วไซ การต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดายไปทั้งชีวิตยังนับว่าเป็นเรื่องดี แต่คนที่ตายอย่างไม่มีสาเหตุ เหลือทิ้งไว้เพียงชื่อเสียงเช้าโชก็มีเยอะแยะไป เขาพิจจ้องนาง ผ่านไปเนิ่นนานแสนนาน กว่าจะเอ่ยออกมาอย่างเชื่องช้าประโยคนึง ตำหนักเย็น ลำบากยากเข็ญมากหรือไม่ หลี่ฉวน ช้อนสายตาขึ้นมอง เม้มริมฝีปากล่างเบาๆ นึกถึงวาจาของหวังชินอิ่นขึ้นมา นางจึงเกิดความคิดที่จะลองหยั่งเชิงเขาดู แรกเริ่มก็ลำบากยากเข็ญอยู่ทีเดียว มิใช่เพราะการกินอยู่ย่ำแย่ แต่เป็นเพราะบรรยากาศที่เปล่าเปลี่ยวเศร้าระทม ทำให้คนรู้สึกหมดหวัง ความรู้สึกเช่นนั้นช่างน่ากลัวยิ่งนัก ดังนั้นในแต่ละวันข้าก็จึงคาดหวังให้ท่านสืบหาตัวคนร้ายตัวจริงเจอ จากนั้นก็มาปล่อยข้าออกจากตำหนักเย็นด้วยตัวท่านเอง หวังว่าท่านจะทำตามที่ข้าเขียนไว้ในจดหมาย ตามหาเบาะแส ค่อยๆเปิดเผยความจริง ให้ทุกคนรู้ไปทีละขั้นทีละขั้น ข้าบอกตนเองว่าถึงแม้ท่านจะไม่มีใจให้ข้า แต่ท่านไม่มีทางทอดทิ้งข้าไว้อย่างไม่ใยดีเด็ดขาด เพราะว่าเรื่องนี้ยังเกี่ยวพันถึงฮองเฮาอีกด้วย แต่ว่าข้าขอโทษ นางส่ายศีรษะ เอ่ยด้วยเสียงนุ่มนวล ท่านเองก็มีความจำใจของท่าน แม้แต่ฝ่าบาทก็ทรงมีความลำบากของพระองค์เองเช่นกัน ไม่ใช่ว่าพวกท่านมิอยากสืบหา แต่เป็นเพราะสืบหามิได้ถูกต้องหรือไม่ มิใช่ ข้าสืบหาแล้ว สืบสวนตามที่เจ้าเขียนไว้ทีละข้อทีละข้อ จนถึงที่สุด พยานเหล่านั้นตอนนี้ข้าเลี้ยงดูอยู่ที่หมู่บ้านในชนบท เพียงแต่ขาดโอกาสดีๆที่จะเปิดโปงความจริง ตอนที่เสด็จแม่สิ้นพระชน นี่คือเรื่องที่พระองค์เสียพระทัยมากที่สุด เขาปิดตาลงเล็กน้อย วางคิ้วมีความอ่อนล้า หาสิ่งใดเทียบเทียมมิได้ แสดงว่าการแท้งบุตรของชูเฟย ก็เป็นเพียงละครที่นางเล่นเองกำกับเองใช่หรือไม่ ใช่ ข้าหาตัวหมอหลวงที่ตรวจอาการให้นางในตอนนั้นเจอ ใจดำอำมหิตโดยแท้ เพื่อดึงฮองเฮาลงจากตำแหน่ง นางสละได้แม้กระทั่งบุตรของตนเอง ชูเฟยอายุมากแล้ว เดิมทีก็ตั้งครรภ์ยากอยู่แล้ว ระยะแรกสภาพครรภ์ก็ไม่ค่อยสู้ดีนัก ต้องใช้โอสถบำรุงทุกวัน หมอหลวงคิดว่าถึงแม้คลอดออกมา เด็กก็คงมีสภาพพิกลพิการ แต่สิ่งที่ทำให้นางตัดสินใจใช้ลูกตนเอง มาใส่ร้ายเสด็จแม่จริงๆก็คือ ตอนที่หมอหลวงจับชีพจรแล้ว แน่ใจว่าทารกในครรภ์ของนางเป็นหญิงมิใช่ชาย เป็นไปได้อย่างไรกัน ตอนนั้นนางบอกว่าบุตรที่แท้งเป็นทารกเพศชายนี่นา หลอกลวงทั้งเพ ทารกชายนั่นหมอหลวงเป็นคนไปหามาจากข้างนอก ถ้าหากเป็นทารกหญิงจะทำให้คนสงสัยได้ง่ายว่าชูเฟยเล่นตุกติกอันใดบางอย่าง ชูเฟยไม่ต้องการบุตรสาว แล้วนับประสาอันใดกับบุตรสาวที่พิกลพิการเล่า หามาหรือหลี่ชวนตื่นตะลึงจนพูดไม่ออกมิใช่แค่เดินไปตลาดก็หาซื้อได้เหมือนซื้อผักเสียหน่อย หมอหลวงผู้นั้นใช้วิชาแพทย์ของตนเสาะหาสตรีที่อายุครรภ์ใกล้เคียงกันมา จากนั้นก็ทำให้ทารกนั้นหลุดออกมาจากครรภ์ผู้อื่น ทั้งยังเป็นๆ วิชาแพทย์มีไว้รักษาผู้คน ชะไหนถึง เขารู้ดีว่าหากยอมทำเช่นนี้ คนที่ตายก็มีเพียงเขากับทารกที่ยังไม่ได้ลืมตาดูโลกผู้หนึ่งเท่านั้น แต่ถ้าหากไม่ยอมทำ คนที่ตายจะเป็นคนในตระกูลของเขาทั้งหมด เจ็ดสิบแปด คน เจ้าคิดว่าเขาจะเลือกทำเช่นไรเล่า พอจบเรื่องนี้ หลังเขาออกจากวังก็ถูกคนตามไล่สังหารมาตลอดทาง ทำร้ายเขาจนบาดเจ็บสาหัส จดหมายของเจ้าและคนของข้าได้ช่วยชีวิตของเขาเอาไว้ อำนาจของชูเฟยยิ่งใหญ่ถึงเพียงนั้นเชียวหรือ นางนั้นเป็นแค่นางสนมคนหนึ่ง มิหนำซ้ำคนที่กุมอำนาจในตำหนักในตอนนั้นก็คือฮองเฮา ยังมิใช่นางเสียหน่อย เสด็จพ่อทรงเชื่อใจสกุลหวังมากเกินไป เพราะเรื่องที่หวังอี้ช่วยสนับสนุนให้เสด็จพ่อได้ขึ้นครองราชย์มีส่วนสำคัญยิ่ง ด้วยเหตุนี้เสด็จพ่อจึงทรงมอบอำนาจลาภยศให้สกุลหวังอย่างมากมายมหาศาล แต่ว่าพวกเขาไม่รู้จักพอ ไม่รู้จักสงบเสงี่ยมเจียมตน กับส่งลูกหลานในตระกูล ส่งคนที่มีความสัมพันธ์กับสกุลตน เข้ามาในราชสำนักทีละคนสองคน แค่ช่วงเวลาสั้นๆเพียงสามปี ก็เริ่มปีกล้าขาแข็งในราชสำนัก ก็มีหวังวี่ อำนาจในการบัญชากองทัพก็อยู่ในมือของหวังเทียนฝู ตำหนักในก็มีชูเฟยควบคุมอยู่ ถึงแม้ว่าเสด็จพ่อจะมีพระเมตตากรุณา แต่ก็มิใช่คนโง่เขลา สองสามปีมานี้พระองค์ค่อยๆทรงสังเกตได้ว่า หากเป็นพระบัญชาที่หวังอี้ไม่ต้องการ ก็ยากจะผลักดันให้สำเร็จได้ อีกทั้งชีวิตขององค์ชายในตำหนักในและนางสนมที่ได้รับความโปรดปรานก็ยากจะรักษาเอาไว้ได้ เสด็จแม่ถูกกดดันกลั่นแกล้งไปเสียทุกเรื่อง ถึงแม้ว่าทั่วราชสำนักหน้าฉากจะดูสงบสุขปรองดอง แต่ในความเป็นจริงกลับมีคลื่นใต้น้ำโถมกระหน่ำสาดซัด แต่สิ่งที่ทำให้เสด็จพ่อนั้นทรงตระหนักได้อย่างแท้จริง ก็คือคดีย่าเฉียจือ ชูเฟยสามารถดึงเสด็จแม่และเต๋อเฟยลงจากตำแหน่งได้อย่างง่ายดายถึงเพียงนี้ เช่นนั้นหากวันใดหวังอี้เกิดมีใจคิดคดต้องการดึงเสด็จพ่อลงจากบัลลังก์มังกรคงมิใช่เรื่องยากก่อนหน้านั้นพวกท่านไม่เคยให้คำแนะนำใดๆกับฝ่าบาทเลยหรือ เคยสิแต่ตอนแรกเสด็จพ่อทรงคิดว่าพวกเราแค่อยากทวงความยุติธรรมให้เสด็จแม่จึงทรงต้องการให้พวกเราเปิดใจให้กว้างๆแทนพวกเราได้แต่มองดูชูเฟยมีอำนาจในตำหนักในเพิ่มมากขึ้นทุกวันทุกวันทั้งๆที่ผู้ปกครองตำหนักในก็คือเสด็จแม่แต่ว่าข้าราชบริพารราวๆแปดส่วนล้วนจงรักภักดีต่อชูเฟย นอกจากนั้นหวังอี้พูดอันใดเฉพาะพระพักตร์เสด็จพ่อก็ยิ่งมีน้ำหนักมากขึ้นเรื่อยๆทุกๆครั้งที่มีคนเห็นต่างขัดแย้งกันเหล่าขุนนางก็จะแอบลอบสังเกตสีหน้าของหวังอี้ข้ากับเสด็จพี่ทำอะไรไม่ได้เลยในใจรู้ดีว่าหากไปขัดคอสกุลหวังมีแต่จะตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบดังนั้นพวกเราจึงเปลี่ยนวิธีใหม่ไม่หาเรื่องจับผิดสกุลหวังอีกแต่คอยตามท่าทีของเสด็จพ่อให้ความสำคัญกับสกุลหวังในทุกๆเรื่อง เหล่าขุนนางในราชสำนักผู้ใดบ้างเล่าที่ไม่ใช่คนเจนโลกการจับสังเกตสีหน้าท่าทางเป็นความสามารถขั้นพื้นฐานของพวกเขาพอเห็นว่าข้ากับเสด็จพี่ก็เดินทางเดียวกับสกุลหวังกอบกับพอมีราชโองการพระราชทานการสมรสของเสด็จพ่อประกาศลงมา พวกเขาก็ยิ่งมั่นใจว่าหวังอี้เป็นฮ่องเต้ใต้ดินของแคว้นต้าโจไม่ว่าเรื่องใดๆก็ล้วนแต่คอยตามสกุลหวังทั้งสิ้น องค์ชายผู้สูงศักดิ์อย่างพวกเราก็ต้องกลับข่มกั้นความเจ็บแค้นใจแสดงละครต่อหน้าพวกเขาแสดงละครในราชสำนักและแสดงละครในตำหนักในด้วยเช่นกันในใจข้าอึดอัดจนแทบจะบ้าจริงๆ เมื่อห้าหกปีก่อนข้ากับเสด็จพี่รู้จากเสด็จแม่ว่าเสด็จพ่อทรงประสงค์จะพระราชทานการสมรสให้ข้ากับเจ้าในใจข้าปิติยินดียิ่งนักแต่ก็พบว่ามีคนคอยจ้องจะเล่นงานอยู่จากที่มืดข้ากับเสด็จพี่จึงจำต้องแสดงละครฉากแล้วฉากเล่าให้ชูเฟยเข้าใจผิดว่าข้าไม่มีใจไม่มีความรู้สึกใดๆให้กับเจ้า ดังคาดเรื่องนี้กระจายไปทั่วตำหนักในอย่างฉับพลันในเวลาเพียงไม่กี่วันข่าวลือแพร่ไปทั่วทุกหนทุกแห่งชูเฟยสบโอกาสคิดจะทำให้เจ้าตัดใจจากข้า แต่ว่าเจ้ากลับไม่หลงกลทำเอาพวกนางเครียดแค้นจนขบเคี้ยวเคี้ยวฟันพยายามทำร้ายเจ้าอยู่หลายครั้งหลายคราเอาละค่ะหวานขอหยุดไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะคะตอนนี้เหมือนกับพระเอกนางเอกเนาะต้องเรียกว่าเป็นพระเอกแล้วหรือเปล่าโจชียงนะคะกำลังปรับความเข้าใจแล้วก็เล่าเรื่องราวที่ผ่านมาว่าสามปีที่นางเอกของพวกเราอยู่ในตำหนักเย็นเนาะก็ไม่ได้ทำให้ทางด้านโจชียงนั้นมีความสุขนะเขาก็มีความทุกข์แล้วก็มีความยากลำบากของเขาเหมือนกันนะคะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราต้องมาดูกันต่อไปว่าเส้นเรื่องเนี่ยจะพาเราไปไหนเพราะว่าตอนนี้ฮ่องเต้ก็คือให้นางเอกของเรามาอยู่ที่ตำหนักหยงผิงนะคะซึ่งก็เป็นที่ขององค์ชายห้าแล้วก็องค์ชายห้าก็น่าจะโดนตกไปเรียบร้อยนะคะตกหลุมรักนางเอกของพวกเราจะเกิดยังไงนะจะไปยังไงนะเดี๋ยวก็ติดตามกันนะคะใกล้จบแล้วเรื่องนี้นะคะหวานก็พยายามเลือกเรื่องที่มันมันๆสนุกสนุกแล้วก็ไม่ยาวมากนักมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะจะได้แบบเออไม่ต้องรอคอยกันมีความ <laughs> มีความแบบว้าวุ่นอะไรอย่างนี้นะคะเอาล่ะค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเดี๋ยวกลับมาพบกับหวานได้ใหม่กับชายาทระนงค่ะสวัสดีค่ะ